จะต่อมาผิดหรือเปล่าครับ เล่นต่อเดลต้า ไม่ใช่ต่อสตาร์หรือ เดี๋ยวแกะวัดดูก่อนครับเอาสายเข้า ออกแล้ววัดดู น่าจะต่อมาผิดนะ ครับน่าจะต่อแบบนี้ครับต่อแบบสตาร์ครับ ได้ความต้านทานระหว่างขั้วนี้กับขั้วนี้6โอห์มโดยประมาณขั้วนี้ขั้วนี้6โอห์มโดยประมาณ ครับใช้คาปาช่วยครับ ลองไฟ ถูกต้องครับต่อแบบสตาร์ครับ ครั้งที่ผิดพลาดมาต่อเดลต้ามาครับ ใช้ไม่ได้ตัวนี้ต่อสตาร์ลองไฟ บ้านคือ220โวลต์ AC Single Phase ใช้ได้ครับ ไม่เสียหายครับแต่ว่าน้ำรั่ว เดี๋ยวเราแก้ไขเรื่องซีลให้ครับ